รองเท้าใหม่มาดูดิปุ่มมัลติอ่ะ
นู่นเลยครับ
โอ้ยไปถอดไว้ไกลแท้
ไปไปเอามารีวิว
เออไปเอามา เอาเร็วๆสิเขารีวิวกันหมดแล้วนั่นพี่เว็บไปติดต่อไว้ตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว
ครับครับผมลองครับ
ครับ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  นี่คือคนที่เขาทำงานเป็น พี อาร์ ทีมนะคะเมื่อกี้จับฉลากที่เท่าไหร่
ที่สองครับ
ที่สอง เพื่อนโวยวายแล้วว่าไง
ผมก็อยากเจอทีมแข็งๆเพื่อหาประสบการณ์ครับ
เน่เราไม่เกี่ยงอยู่แล้วเราไม่เกี่ยง เราไม่เกี่ยงเพราะว่าเราสู้ได้หมดทุกทีมเนาะเออไปเจอที่หนึ่งสายนั้นชิวๆฟังไว้เลยนะที่หนึ่งสายนะนะอันนี้ต้องการอะไรครับต้องการให้เราทำอะไรครับ
ต้องการแบบ เพิ่มความแข็งแกร่ง เวลาเจอ ทีมเก่งๆครับ
เดี๋ยวคอยเดี๋ยวเจ้ไม่ใช่เดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยดูเขาเล่นตอนเขาเล่นอันนี้ต้องการจะรีวิวรองเท้าพี่ภพเพื่ออะไรครับ
เพื่อ ไอ้ภพ
ไอ้พวก
มันลื่นมันลื่นเลยครับ
มันรุ่นอะไรเดี๋ยวเบ้ผ่านมาก่อนรุ่นเจ้าของเจ้าของยังจำไม่ได้เลยจะมารีวิวรองเท้าคนอื่น อันนี้อะไรเวนอมเวนอมครับไอ้ภพไอ้ภพ
ไอ้ภพ ภพมา
ไอ้ภพไม่สนใจเลยภพมันเบื่อแล้วเออ
มาออก YouTube เร็วๆภพ
<laughs> ไอ้ภพมันเบื่อแล้วลูก อันนี้แม่ก็เสียตังค์ไปเรื่อยไปลูกอืม
ภพมาออก YouTube
การ การไหนรองเท้าใหม่มาดูดิปุ่มมัลติอ่ะ
นู่นเลยครับ
โอ้ยไปถอดไว้ไกลแท้
ไปไปเอามารีวิว
เออไปเอามา เอาเร็วๆสิเขารีวิวกันหมดแล้วนั่นพี่เว็บไปติดต่อไว้ตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว
ครับครับผมลองครับ
ครับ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 อันนี้นะคะพี่พีหนุ่มหล่อประจำทีมซึ่ง ดูเป็นงานเป็นการของใครกับเพื่อนแล้วอันนั้นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านซึ่งเราเอ็นดูเขารักลูกเขาตลอด เน่น่ารัก <laughs> วิ่งให้มันเข้มแข็งดีครับผม โอ้โห แน่อะรายงานตัวฮะรายงานตัวรายงานตัวพ่อสวัสดีครับผมชื่อ
ครับผมชื่อ
ผมชื่ออะไร
ชื่อกันครับ
ชื่อกันครับตอนนี้น้องการอายุเท่าไหร่ครับ
สามครับ
สิบสามเรามาเล่นอะไรกับพวกพี่สิบหกสิบเจ็ดแก่ๆตรงนี้ครับผม
ครับเก่งครับ
เก่งครับเน่มาชอบคำตอบเขาที่แบบไม่ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเลยอ่ะถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บอันนี้หนูซื้อมาเมื่อไหร่ครับ
วันไหนวะ มัน
คิดดีๆนะครับเวลา
อาทิตย์ที่แล้วครับ
เวลาเท่าไหร่ครับ
บ่ายครับบ่ายบ่ายสาม
บ่ายเท่าไหร่ครับตอบมาให้ถูกต้องทั้งหมด
ประมาณบ่ายสามครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวทางร้านเขาจะมารีบคืนบ่ายสามกี่นาทีวินาทีได้ค่ะ
กี่นาที มันบ่ายบ่ายสามครึ่งครับ
อ่าโอเค
อุ้ยเอาเถอะ
เอ้ยเอาเถอะ เพื่อนก็ เนี่ยเราถึงคบกันได้ไงศีลเสมออ่ะทำไมเราถึงซื้อคู่นี้ครับ Mercurial ครับ เพราะว่า
สวยดีครับ
สวยดีแค่นั้น
ครับผม
ไม่มีเหตุผลอื่น
ไม่มีครับ
แล้วถ้าแม่ไม่ซื้อให้ทำไงฮะ
ก็ใช้คู่เก่าครับ
แล้วเราใช้เงินตัวเองเหมือนพี่เคนโดเขาไหมที่เขาเป็นป่าคนนั้นอะที่เขามีธุรกิจเป็นของตัวเองซื้อ Elite ด้วยเงินของตัวเอง
ไม่ครับ เงินเงินยายครับ
เงินยายครับ ที่เราบอกไปว่าเงินยายใช้ไปเท่าไหร่ครับ
พันห้า
พันห้าอุ้ยดีนะพี่กัน อันนี้ดีนี่ปุ่มแบบนี้นี่ลงสนามนั้นน่ะเจ๋งเลยไอ้พวกพี่ที่มันปุ่มแหลมๆไอ้พวกนั้นน่ะ เจ็บเนาะกระแทกตุ้มตุ้มนี่พี่กันกระแทกปุ๊บกระเด้งออกมาเหมือนปุยนุ่นเลยครับผม นี่เขาบอกว่าปุ่มแบบนี้ดี เวลาเล่นสนามที่มันแข็งๆใส่ดีไหมคะพี่
ดีครับ ช่วงแรกก็กัดเลยครับ
เราทำไมไม่กัดมันก่อนล่ะครับ
เฮ้ยเอา
<laughs> ทำไมเราไม่กัดมันก่อนล่ะครับ
พูดเสียงเดียวกันตลอดเลยอ่ะ
นี่พูดเสียงเดียวกันรอเลย <laughs> มีงอนมีงอนมีงอนบอลเอาแล้วทำไมทำไมมันถึงกัดคะอันนี้เอาจริงๆด้วยหนังมันหรือเปล่าคะพี่
น่าจะใช่ครับใช่ปะ
เอาแล้วพี่เขาจะไม่รู้ไงพี่เขาไม่ได้ใส่
น่าจะใช่ครับผม
น่าจะใช่เออมันเป็นหนังสังเคราะห์เดี๋ยวค่ะเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นตัว ตัว Academy อืม
คาเดมี่ครับ
Academy กำลังพอดี ถ้าเราเป็นเด็กตัวเล็กๆเดี๋ยวเพิ่งไปใส่เยอะแยะไอ้พวก Elite พวกนั้นวิ่งก็ล้มเหมือนกันลูก พี่พบล้มล้มทุกงาน แล้วแต่ว่าพี่การเท้าบานหรือเท้าแคบ
ก็ เท้าบานครับ
เท้าบาน เท้าบานแล้วใส่อย่างนี้มันไม่บีบเหรอครับ
ก็ช่วงแรกๆก็บีบครับ
มามีหน้าเรามาถึงได้กัดไงนี่ไงนี่ไงเราอยากเท่ใช่ไหมเพราะว่า Mercurial ส่วนใหญ่มันจะนี่มันจะเรียวตรงนี้ครับนี่ แล้วมันก็จะบีบเท้าใช่ไหมนี่แต่สักพักหนึ่งมันจะซอดออกทางนี้ลูกซอดเข้าใจคำว่าซอดออกไหมเนี่ย นิ้วมันจะซอดออกตรงนี้ เพราะว่านิ้วเรามันจะดันออกไงไม่เป็นไรพอเดี๋ยวสักพักหนึ่งเรามีธุรกิจตัวเองเหมือนของพี่เคนโดเราจะซื้อเองได้
ครับผม
แต่พันห้าเท้าบานขนาดไหนก็ขยายออกนะ เออ ดีมากครับ อันนี้แนะนำให้เพื่อนรุ่นเดียวกันใส่ไหมครับผม
แนะนำมาครับ
แนะนำมากครับ แล้วตอนแรกปกติเราใส่ยี่ห้ออะไรครับ
ใส่ Nike Phantom ครับ
Phantom เออ Phantom มันยังกว้างนะคะ Phantom มันยังขยายเนาะคนเท้าบานใส่ได้ อืม อันนี้ก็อยากลองของใหม่ กัดซะ กัดไปเลย
กลับเลยครับแพ้แพ้ยังอยู่เลยครับ
เออ กัดไปเลย แล้วใส่อาดิดาสไหมครับอ้าวแพ้ยังอยู่ไหนเขาดูสิครับ หลักฐาน อันนี้เพื่ออะไรคะนี่ถามสักคำเนี่ยเนี่ยพี่ภพก็ใส่เนี่ยใส่
เขาตัดโคครับ
อะไร มากมายเนี่ย หลายอย่างเนี่ย เออเราเลียแผลอุ้ยนี่ของจริง ไนกี้นะคะ
กัดสองข้างเลยครับ
ไนกี้ไนกี้กัดนะครับ กัดแต่เพราะว่าเราเลือกรุ่นผิดนะครับผม เออ ไม่เป็นไรอ่ะไปสู้ครับ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านสู้ครับ
ครับ
ครับไปครับผม เลยครับ พี่พีทำไมเขาใจเย็นจังวะ เพื่อนพากันลืมล่ำลืมล่ำพี่พีดู
ไม่คือเมมมันจะเต็มแล้ว
พี่พีนั่งคุมสาวเออ
เมมเมมมันจะเต็มแล้ว
เดี๋ยวมันจะเต็มมันจะเต็มแล้ว พอแล้วพอแล้ว